เสร็จเรียบร้อยครับ อ่าผัดเผ็ดซี่โครงหมูกับสะตอนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมน้องปาที่แมนนะครับวันนี้เรามีเมนูมานำเสนอกันอีกหนึ่งเมนูนะครับ เริ่มแรกก็เปิด เปิดไฟตั้งกระทะก่อนนะครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ พอน้ำมันเริ่มเดือดดีแล้วนะครับตามด้วยเครื่องแกงและก็กะปิหรือว่าเคยนะครับ คนคนบีบีให้เข้ากันนะครับ ผัดให้มีกลิ่นหอมนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็คือว่าผัดเผ็ดนะครับ บีบีเพื่อให้กะปิกับเครื่องแกงเราเข้ากันดีนะครับหลังจากนั้นก็เติมน้ำสักนิดครับ เพื่อความคลุกคลิกนะครับเพื่อให้เข้ากันดี ครับเติมน้ำลงไปได้เลยนะครับ ให้กะปิและก็เครื่องแกงเข้ากันดีนะครับ เครื่องแกงกับกะปิเข้ากันดีแล้วนะครับแล้วก็เดือดแล้วนะครับนั่นก็เติมลงไปด้วย ซี่โครงหมูนะครับ ที่เราลวกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ คนคลุกข้าวให้เข้ากันนะครับกับเครื่องแกง เติมน้ำผสมลงไปนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เครื่องแกงและก็ซี่โครงหมูเข้ากันดีนะครับ พยายามคนๆนะครับ เพื่อให้ทั่วถึง หลังจากเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับหมูเริ่มนุ่มนะครับก็เติมเครื่องปรุงนะครับเกลือ ครึ่งช้อนชานะครับ รสดีนิดหน่อยนะครับ ผงปรุงรสปลายช้อนชาครับ และก็ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนะครับ หลังจากนั้นก็เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดนะครับ ชีกชีกใบมะกรูดนะครับโรยลงไปก่อน คนคลุกเคล้านะครับ และก็ที่คาดไม่ได้นะครับพระเอกของเรานั้นก็คือ สตอสดนะครับผ้าเสกแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโรยลงไปเลย เมนูแบบนี้นะครับอร่อยมากนะครับผัดเผ็ดสตอกับซี่โครงนะครับวันนี้ สตอนี้ เราจะคนคลุกเคล้าไม่นานนะครับเพื่อความกรอบของสตอนะครับ เดี๋ยวทานนานเกินไปมันจะกินไม่อร่อยนะครับ และก็ปิดท้ายด้วย ใบรานะครับหรือว่ายี่รานะครับเพิ่มความหอมความเผ็ดร้อนอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับใบยี่รา หรือว่าใบราบ้านเรานะครับ โอเคครับ คนคลุกเคล้าเพิ่มความหอมนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปิดแก๊สอะไรกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาจัดจานกันครับ โอ้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผัดเผ็ดซี่โครงหมูกับสตอนะครับ ก็สำหรับที่เพื่อนๆที่ชอบทำเมนูอาหารง่ายๆนะครับและก็คลิปท่องเที่ยวนะครับ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับกับช่องน้องปาร์ตี้แมนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ